บ้านของท่านเศรษฐีโพไข่ ท่านเศรษฐีได้ลาลับจากโลกนี้ ทิ้งทรัพย์สินสมบัติให้กับลูกสาวคนเดียว นั่นก็คือเพ็ญนภา สามีของเพ็ญนภานั่นก็คือนายอุดมพร นายเท่งมีคนรักชื่อว่านางทุม พร้อมด้วยนายหนูนุ้ยและก็นายโถ แต่บุคคลที่ได้นำเสนอต่อสายตาท่านผู้ชมนั่นก็คือแม่มาลี เป็นเวลาหลายวันแล้วครับ ที่แม่มาลีหายออกจากบ้านโดยที่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบ สาเหตุนี้นะครับที่ทำให้ นายอุดมพรไม่สบายใจ จึงเรียกบุคคล ทุกคนในบ้าน มานั่งปรึกษาพูดคุยจะนั่งพูดคุยสนทนาในเรื่องอะไร หาความเข้าใจของนิยายโลกอลวนคนละเวงต่อมาครับ เราแต่งงาน เวลาเป็นนานหลายปี นี่น้องนะนานหลายปี เราแต่งงานเวลาผ่านนานหลายปีน้องกับพี่ได้รวมรัก โอแล้วสมัครสมาน แต่บัดนี้มารดาพี่นี่ต้องจากบ้านไม่รู้ว่าตัวท่าน นั้นว่าอยู่ที่ใด จะเป็นตายนี่ไรดีแทงหน้าก็ไม่รู้เป็นห่วงผู้มารดา คิดแล้วน้ำตาย้อยไหล เรื่องมีแม่มีเครื่องคุณนี่เรื่องอะไรถึงตัดใจมาสู้นาย เทงหน้าไปไล่วัน โอ้แล้วสุดเป็นห่วง ออกกับมารดอน โอเทงอาที่จรจาก สุดเป็นห่วงแม่นดอนนี่ที่จรจากยังลำบากอุดมนาย โอแล้วไม่สุขสันต์ แม่ของเราแหละสู้นายไปไล่วันตัวพี่นั้นบอกเนื้อเย็น นี่น้องเพ็ญนภา เออนี่เพ็ญนภา พี่ต้องขอโทษเธอด้วยนะ ที่ทำให้บ้านของเราไม่มีความสุข ทำให้บ้านของเรามีแต่ความวุ่นวาย เป็นเวลาหลายวันแล้ว ที่แม่ของพี่หายออกจากบ้าน โดยไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบ พี่ขอโทษด้วย ที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายนี้นะเพ็ญนภา พี่ดม พี่ดมพูดแบบนี้เนี่ย เหมือนเพ็ญนภาไม่ได้เป็นเมียของพี่นะ พี่ดมรู้หรือเปล่า ว่าแม่มาลีแม่ของพี่ดมก็เปรียบเสมือนว่าเป็นแม่ของเพ็ญนภา ตั้งแต่พ่อตายไปเนี่ย ก็มีแม่มาลีคนเดียวที่เป็นร่มโพร่มไทร ที่เรากราบไหว้ฮันเลยค่ะ น้องดมอย่าคิดพนันสิคะ ว่าแม่น้องดมเป็นแค่แม่น้องดมคนเดียว แม่น้องดมก็เปรียบเสมือนว่าเป็นแม่ของผีทุ่มเหมือนกันเลยค่ะ พี่ขอบคุณมาก ที่เธอเข้าใจในเรื่องนี้ และวันนี้เนี่ยพี่จะขอตัวน้อง ไม่ทราบพี่ดมจะไปไหนอ่ะ พี่จะตามหาแม่ พี่จะตามหาแม่ถูกต้อง พี่จะตามหาแม่เพราะไม่รู้ว่าแม่อยู่ที่ไหนและเป็นตายร้ายดียังไงพี่ก็ไม่ทราบ และพี่จะไปกับใครพี่จะไปกับพี่เท่งพี่หนูนุ้ยแล้วก็พี่โถ พี่จะไปวันไหนพี่ไปวันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้ เธอคดข้าวห่อให้กับพี่สิ พี่จะได้เดินทางมาทางนี้เถอะพี่ดม นึกจะคดข้าวห่อให้กับพี่ดมเพื่อที่จะเดินทาง อาหารนี้เนี่ยจะได้กิน เมื่อกลางทาง แต่ตอนเย็นพี่ดมจะต้องกลับมากินข้าวพร้อมกับเพ็ญนภาพี่สัญญาน้อง ตอนเย็นพี่จะกลับมากินข้าวกับเพ็ญนภา ไปเถอะน้องนะจะเตรียมอาหารให้กับพี่ มาทางนี้เถอะพี่ดมน้องจะไปส่งพี่ที่หน้าบ้าน แดงต่อหาที่กูไอ้เถงไม่ได้ไป เสย ก้นกลัวเมียไม่ได้หยอกหยางไปไหน มึงรู้เพื่ออ่ะ มึงก่อยจ้าแล่ไอ้โต ว่าไอ้เถงนี่ไม่ได้ไป นั่นกับกูไม่กดรอยเอา ไม่แน่น นี่แสดงว่าผีเถงกับผีนุ่นนุยผีโทนี่จะต้องไปกันอ๋อเลย เพราะว่าเออแม่มาลีนี่ก็เป็นแม่ของเราเหมือนกันอ่าถึงที่นุยก็ไปไอ้โตก็ไปถึงผีเถงก็ต้องไปกันเลยน้องตุ้ม ถ้าผีเถงไม่ไปนี่ได้ไหม เห็นยังไงเจ้า กูบอกแล้ว ว่าคนกลัวเมียมาได้หยอกหยางไปไหน ใช่ไอ้หนุ่ย ปันเพื่อคนหนาเมียไม่ได้เป็นไอ้เสื้อเอาจ้า ให้เป็นเมียกูจ้า ใจกูที่กูวาดแล้วจ้า โอ้ชัดเจนจริงไอ้หนุ่ยนี่ถ้ากับเมียไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวครับ วันนั้นจริงแล้ว ใจกูจักผ้า เคยเมีย ใจกูจักผ้ามึงคิดเลย จะใจกูจักที่ต้องคลานไอ้โตเมียนี่เออใจอะกลัวมึงถึงขนาดนี้เออไม่กูยบอยู่ใต้เตียงเลย ยบใต้เตียงเออวันนั้นจริงแล้วใจกูจักผ้า ใจมึงจักผ้าเออใจกูจักผ้า มึงคิดเลย มันใจกูไอ้นู่นนี่ ในจักผ้าที่ดีวะ กูวาดทันทีเลยวาดไรวะ กับพวกใจจักผ้า มึงด่าเมียด่า ด่าว่าเพื่อกูไปเอาตังมา ไปเอาตังเออไปเอาตังเจ็ด พออันเจ็ดไอ้กูจัก กูไม่จัก ไม่จักโอ้อีตบกูเมียเออ อีตบกูไอ้โต้ก่อนจะตบกูทีบ มึงทีบเออทีบเมียมาทีบรถไปถือแควบ เฮ้ยแควบจะยังเลย แม่ว่า แหน่เมียไม่จะได้เป็นไอ้เชื่อ แล้วเหมือนกันพวกจ้านก็เหมือนกันพี่น้องเออนี่ไม่ใจแรง ถ้าพบคบคนดีๆมันปันเปลือพี่เถง นี่คบเต็มรวยเลยแต่ละคนแต่ละคน แล้วพวกเปรตเปรตทั้งเพ่อ๋ออย่าใส่พวกเลยอีลูก แล้วใส่ไอ้โต เป็นตัวไปได้แล้วอย่าใส่พวกเลย กูไม่ชอบ ไอ้นี่ยืนตาแล่จ้อยเมียด่าเปือน แหลม เตียงมังตี ใช่อ่ะ ปันเปลือ เก่งนายนู่นนุยนะไอ้เมียไอ้ไอ้พวกเมียครอบครัวก็รบกันนะ ลุง จูมังตี ปังกันตี นู่เมียด่าเปือนนู่เต็ง ใช่อะพี่เต็งไม่ว่าตุ่มก็ <laughs> แล้วใช่ นี่ เปือนกูละนี่ ก็ใจไหม สู้ใจเดี๋ยวมันสู้ไม่ก่อยเก่งแต่เลย สู้ไปเลย ตบพังก็ไปเลย แล้วใช่อะพี่เต็งไอ้นุ่ยนู่นุ่ยนี่ แม่เอ้ยมาถึงไอ้พวกเมียก็รบกันแล้วใช่อะ ไอ้เต็งก็เออ แม่มาแล้วมั่งไม่เออเมียมึงด่าหนู แล้วใช่อะไรดักนะตุ่มก็เออ มึงปล่อยมาจักทีไอ้หนูนุ่ยเออเมียกูนี่เน่น เข้าใจไหม ปล่อยมาที่พี่ไอ้ตุ่มก็เออ เห็นไหมคนกลางตายกับอื้อเนี่ยก็ตาเลย เนี่ยเหมือนคนมีเมียน้อยอะเนี่ย พอเมียล่วงด่าเมียน้อยน้องก็อื้อ พอเมียน้อยด่าเมียล่วง ปีก็อื้อ ใช่อะ ไม่เห็นมั้งเออนูเพื่อนด่าเมียนูใจอะไอ้ถิงไอ้หนูหนุ่ยก็ไม่รวยเลย มึงก็เหมือนกันเลยตุ้ม เห็นเกียรติกูมั้งอะเข้าใจไหม รบอะไรกับกูหนักหน้าเรา เราพี่ใจห้อง ไอ้เจ๋งนี่กูต้องให้ไปอยู่กับไอ้ตุ้มนี่กูต้องให้ไปอยู่กับพี่เดือน ไอ้อยู่กับใครอะไอ้อยู่กับพี่เดือน ใช่อะไอ้เจ๋งนี่ไปอยู่กับพี่พงศักดิ์ ใช่อะอ๋อกูนั้นรบกันทั้งวันเนี้ย รบกันทั้งวันเออ รบกันทั้งวันเนี้ย ขนาดมีลูกจ้องคนแล้วยังรบกัน โอ้อันเออ แม่วะ มาถึงไอ้ไรเพื่อนแต่ละคนปิดเองเออ ดูเสียมั่งนะขบเพื่อนขบไรอัน ขบเพื่อนที่มันทำงานมั่งตา ไอ้นี่ไอ้ไร งานการก็ไม่ทำกินแต่เหล้า จีบแต่แม่ไม้ เล่นแต่เคย การพนันวัวชนควายชน งานการไม่ทำ ใช่อะ แล้วนี่ไอ้นู่นนุยนี่ เพื่อนผีล่ะนี่ ใช่อะ รักเพื่อนมากว่าเมียเออ รักเพื่อนมากว่าเมียเออ ถ้ารักเพื่อนมากว่าเมียคืนนี้นอนกับเพื่อนไม่ต้องนอนกับเมียแล้วผีแรกไรตีละทุ่มน้อง แล้วผีแรกไรตีละน้อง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 ทุ่ม แล้วผีแรกไรตีเล่า แบบไม่รู้ พี่กัน ใช่ ถ้าเป็นงูก็กูดูเลยว่างูอะไร งูไรงูทางสาว ใช่ ไม่มีพิษเลย มันงูสิงเลยแบบนั้นนะ ตกวักเตรียมคอแม่เอ้ยอย่ายังผิด นี่ถ้าพี่เตงไม่ไปไม่ได้เออพี่ต้องไปน้อง เข้าใจไหม แล้วถ้าพี่เตงไม่ไปสักคนไม่ได้เออ นู่นพี่นู่นหนุ่ยก็ไป พี่โต้ก็ไป แล้วกูตามสักนิดที่ว่าแม่นแม่ไอ้นู่นหนุ่ย แม่ไอ้โต้ แม่มาลี่นี่แม่เถงนี่แม่เถงนี่ ไปโจ้ ต้องได้ไปแน่โจ้เออนะ เดี๋ยวเราไปก็น้องดมน้องดมป่าตังมาชอกมื่นเออจึงไปกินร้านนั้นเออตึงแม่ไม้นัดไอ้เถงกันเออนัดไอ้เถงให้ไปเจอเข้าใจไหมเออกูว่าไอ้เถงไม่ได้ไปไม่ต้องไปอย่าแหม รู้อยู่แล้วว่าเมียเราซ้ำๆอยู่ เบิกกลั้น ไม่ต้องไป แล้วพลื้อเรา ไม่ต้องไปไหน แล้วไอ้ยะ แล้วนี่แม่ผีนี่น้อง อียูไม่อยู่ อียูไม่อยู่ ไปเว้ยไป ไปเว้ย ผีนี่ นู่นน้องดมไปแล้วนู่นไอ้นู่นนุยไปแล้วไอ้โต้ไปแล้ว แล้วแม่มาลี่อันแม่ของเถงนี่ เข้าใจไหมแม่เถงนี่แม่เถงนี่ ไปเว้ยไป ไอ้พี่นั่นเนี่ยลบลบโอ้พ่อกูจะไม่มีปืนกูยิงไอ้ตายห้องนักที พันเพื่อพี่เต็ง ฉันบอกแล้วว่าไม่ต้องไป เรียกว่าป้า กูบอกแล้วว่าคนเรา เว้นดีเปล่าวัวผัวดีเปล่าเมีย เมียคนอื่นแหละไปไหนก็ให้ไป อ่า เห็นไหม คนที่เขาได้เป็นอบตก็ได้เป็นผู้ใหญ่อ่า เพราะอะไรอ่ะเพราะเมียเขานับนุ่น ไอ้นี่ไอ้ไรบอกกูยกอย่างสักทีไหมเอ้ย ไม่ให้ไป มันเปลือ แล้วเปลือพี่เต็ง แม่เอ้ย ตอนแรกพี่น้องเอ้ยฉันไหวไม่เอาแล้วแหละ ฉันนี่ไม่เอาแล้วเหมือนเนี่ย แต่อันแหละเขาบอกว่าญาติพี่น้องก็เป็นผู้แทน และผู้แทนกันฆ่าดุนปะนี้อย่าไปกูชับตายอันตัวเดียว ว่ากูได้อย่าว่าพี่น้องกัน เข้าใจไหม ว่ากูได้แต่อย่าว่าพี่น้อง มึงนี่ไล่ที่แล้วอีตุ่มเออ ใช่อะ ใส่หนักหน้าโอ้ กูตั้มมึงจะกินตุ่ม ว่าตอนที่กูไปข้อมึงมา กูไหว้กับเงินไร กูไหว้กับเงินกูนี่ งานการไม่ทำงานการไม่ทำแต่ถ้าทำโน่ ยกย่อไรปะโน่ ถ้ายกย่อนี่ไปตั้งแต่นู้นเลยวันใจลบวันบ่ายนู้น ใช่หนักหน้าตุ่มฮะ แล้วใช่อะพี่เต็ง ฉันไปยกย่อเลยฉันพิษอะไรหนักหน้าเราเอา กูตามจะคิดที่ตุ่ม เวลามึงยกยอดใส่ตึงมึงต้องเอาไม้ไผ่ทุ่งไว้ตรงนี้กันนะ เวลามึงยกยอดใส่ต้องเอาไม้ไผ่ไหวว่างค่ากันนะ ตอนเวลากูแต่งงานกับมึงกันกูใส่ขันมากเบียร์กูนะกูไม่จะใส่ขันมากไม้ไผ่สีสุกนะกูบอกไว้ให้ มึงเข้าใจไหม แม่ บอกจ้านปันนั้นแล้วพี่น้องเออ แม่เอ้ย วันนั้นทิ้งแล้ว จ้านว่าเอองานการว่าจ้านไม่ทำ ว่าไปซื้อดองพี่น้องเออมาสักอันหนึ่ง ป้ามาพอได้ควัดข้าวควัดไร เวลาอันพอนั้นตึงพอจ้านไม่ควัดข้าว บางที่แม่เอ้ย ว่าจ้านปันนูว่าจ้านปันนี่เพราะมึงไม่เหลือกล่ะ เวลาควัดข้าวมึงต้องควัดได้ดีเลย เหลือกันเลย ไอ้นี่อุ้งข้าวที่เอ็นแม่มอุ้งที่ต่างกาก อุ้งที่ต่างเลี้ยง เห็นไหมตีล่างอุ้งต่างเม็ดเลยตาแม่มกินให้มันเป็นว่ากันสักทีกู แค่นี้เหลือกมันกันเลยพี่เถงเออแต่ว่าเติ้นขวัดดงจัดเฉยอ่ะเอาแล้วกูตามที่เวลาขวัดดงใส่มึงต้องพาตุ้งไว้ตรงนี้กันน่ะ ตุ้งพลุบตุ้งพลุบตุ้งพลุบ เฮ้ย ปัดนันตั้งเป้ ใช่อะ ร้องให้พี่น้องมึงได้ยินเหรอ เอ๊ะปันนี้ ฉันว่าเออพอได้ปลูกผักสวนครัว พอได้ขายลาดวันเสาร์วันอังคารตรงที่ทำสิ่งมั้ง แม่เอ้ย มาด้วยไรพวกมันทำลายหมด ผักสวนครัวจานทำลายหมด แล้วกูบอกมึงกี่ทีแล้วอะ บอกมึงกี่ทีแล้วทุ่ม ว่าเวลาปลูกกันให้ปลูกพริก ปลูกดีปลี ไอ้พี่นี่พอเวลาปลูกปลูกลูกเขือ อ่า ถึงลูกเขือเล็กไม่ปลูกเก็ดแม่มปลูกลูกเขือยาว อ่า มันได้ราคามันได้ราคาจริงไงแต่มันอันต่อเต่าเอ้ย พันเปลือมันใหญ่กว่าของกูเลยนะ แม่เอ้ยพี่เตงอ่ะ ฉันไม่เคยคิดกับดูเครือ สาบานปันปือฉันก็ไม่คิดกับดูเครือ แต่ยับยับมั้งงั้นเนี่ย เตรียมแบบนี้ เวลาไหนก็มาด่าเราด่าเรา ลำบากกี่ตาย พอดี ก็ด่าเมีย พอไม่ดีก็ด่าเมีย โรงเออ โรงเลยมันได้ประโยชน์ไรอ่ะ เข้ามาในห้องนี้ยบยบโรงแรมที่มา ไหม ใช่อ่ะ เวลารบเลยรบจาน เวลาอีปันนูจานไม่ไอ้นี่ ไม่ เข้ามาข้างในนี่มา เข้ามาได้ยบยบโรงแรมที่มา เมื่อนี่ ไม่ปรำ เมื่อนี่ ปันเสือ ไปเล่นนั่งเอ็กบ้านใครมาแล้วแล้วอะ แล้วทุกที่ นี่ไม่รู้ว่าล่วงน้อยผ้าไม้กี่เหลืองแล้วนั่งเอ็กกัน ในโทรศัพท์แต่แม่เอ้ย เกี้ยนปันนูเกี้ยนปันนี่แม่เอ้ย หลุมปลาต้มเข้ายาวมั้ง หลุมปลาต้มทำซิ่งมั้ง พอเปิดแรกข้างในกันแล้วต้องแต่นั่งเอ็กเพ วันนั้นไม่มีได้ทำวันนั้นทิ้งแล้วแม่เอ้ยไม่รู้ไปเลยนั่งเอ็กบ้านใครมา มาตึง ไม่รู้อีตำซื้อ อาจารย์อาบน้ำเรียบร้อยแกป้านอนรอ ที่บนตู้บนที่ที่ห้องนอน พอนอนรอที่ในห้องนอนเสร็จก็รำวงร่ำรอบก่อนแล้วค่อยมาเอา ไม่รวยไรก็ ขาดรุ่นนี้ตาย วันนั้นทีนึงเขาอีทำไม่เหมือนควารัง ควารังก็บอกก็ต้องเอาเบียร์ราดใส่เมีย วันนั้นไม่มีตังค์ซื้อละซื้อเบียร์แม่เอ้ยบีบส้มนาวใส่กูใส่ไหลเปรต วันดีนะว่ากูบีบแต่ส้มนาวอัน นั่นจะกูใส่หัวหอมกับดีปลีเข้าไปกันนะเห็นไหมกูย่ำแตดกินเลยละ อุบาท อีการุ่นตันที ไอ้พวกเปรต ไอ้ไต่อ้อม ไอ้ควายควันไอ้เชือกครบไอ้ควายจน ใช่อะ เสียงเจ๊ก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 เขียวถมแล้วหลาวเออ จอบตักหน้านะกับเขียวถมนะ ฉันบอกกี่ทีแล้วถ้าเขียวถมมันฉันไม่เอา วันนั้นทิ้งแล้วพี่น้องเออ กำลังเดาเราอยู่เด้ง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 เสียงดังกรอกแกรกกรอกแกรกกรอกแกรกที่บนพุงเรา เราเอิดแล่แม่เอ้ยกันว่าทุ่งอะไรกันแล้วทุ่งถม เอาถมมาออกมาซ้ำซี่ใบรูดดังกล้าวใส่ปากเขียวดังแจ๊กแจ๊กแจ๊กในปากเขียวดังแจ๊กจริงไงแต่ว่าเอวยังเดาเปลดอยู่ จะไม่ไอ้ เมื่อนี่ ใช่ เมื่อนี่ เข้ามาตายยกยกตรงสามทีดิ ตัดย่างเรา เมื่อนี่ เมื่อนี่ ก็อย่าให้น่านเหลาอันเราเจ็บเอวอยู่อันเออมา เออ โอพี่ดมข้าไปข้างหน้า โอและบ่าวอย่าลืมน้อง บอกพี่ดมแค่บอกไรอย่าลืมน้อง ใจยังของพี่อยู่รู้ไหม กลับมาบ้านแล้วสำนักรอปากกายจะข้างนิยายเป็นนาพาหน้าน้อง และตอนที่ตั้งตารอ เจียก็ตั้งเป็นนาพา โอ แล้วตอนตั้งตารอ